สวัสดีพี่ซีค่ะฝนตกอย่างแห้งเลยค่ะ น้ำไหลหน้าบ้านแม่แหววค่ะ เบิ่งบรรยากาศฝนตก ตกหนักมากเลยค่ะพี่บ้านแม่แหววค่ะแม่แหววถ่ายบรรยากาศ ฝนตกให้พี่เบิ่งเนาะค่ะ มาดูน้ำไหลหลากค่ะ ดีใจมากเลยวันนี้ฝนตก มาเบิ่งน้ำไหลหลากน้ำกันได้ค่ะหน้าบ้านแม่แหววค่ะ น้ำไหลมากน้ำไหลแรงมากเลย แม่แหววจะให้ดูน้ำ น้ำไหลแรงมากเลย พี่ซีดูน้ำหน้าบ้านแม่แหววด้วยค่ะ ครึ่งครึ่งแข้ง ครึ่งแข้ง เดี๋ยวแม่แหววเดินให้ดู คิดว่าแต่จะไม่ตกข้าวก็จะตายเลยเนาะ วันนี้โชคดีมากเลยค่ะ ฝนลงมาให้เรา เอ้ยเจ้ากาแฟเล่นน้ำด้วย กาแฟเข้าบ้านลูกกาแฟ กาแฟเข้าบ้านลูกกาแฟเร็วๆเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านนะลูกเนาะเออฝนตกเนาะลูกเนาะฝนตกแห้งฝนตกแห้งมากเลยกาแฟใส่กระบอกปาก กาแฟขี้โกงกาแฟกัดคนเนาะ พี่ซีดูหน้าบ้านแม่แหววค่ะน้ำไหลนองมากเลยค่ะมื้อนี้ฝนตกแห้งค่ะ ตกแห้งกว่าทุกวันค่ะ ดูน้ำไหลดูน้ำไหลค่ะดูน้ำไหล น้ำไหลหลาก มาเดินเล่นน้ำฝนน้ำกันค่ะ น้ำไหลหลากน้ำไหลหลาก เจ้ากาแฟ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะไม่ได้จ้าน้ำแม่แหววค่ะมื้อนี้ฝนตกเนาะ ค่ะแม่แหววทายให้เบิ่งว่าฝนตกแห้งบ่ตกหนักมากเลยค่ะวันนี้ น้ำ น้ำหน้าบ้านแม่แหววเยอะด้วยค่ะ ตอนนี้กางร่มอยู่ <laughs> ตอนนี้ยืนกางร่มอยู่ ขอบคุณพี่ทุกท่านทุกกำลังใจให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะวันนี้อัปเดตให้ดูฝนตกเนาะค่ะ ตกแห้งอีหลีมื้อนี้ค่ะ ตกมากเลยค่ะ แต่ก็ดีข้าวจะตายเลยเนาะก็พอดี ฝนตกลงมาข้าวก็จะได้ชุ่มชื่นแล้วก็จะได้หว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ เข้าบ้านเราเข้าบ้านเรากาแฟเข้าบ้านเรา เจอกับแม่แหววคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ทุกท่านทุกกำลังใจ